สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ G-Net G gang G ส้มค่ะ
จีพลอยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ท่าน้ำนนท์ค่ะ
เพื่อที่ตามหานะคะ ผู้ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ G-Net ค่ะ
มาเร็ว ไม่ทราบว่าใช้โทรศัพท์ G-Net อยู่หรือเปล่าคะ
โทษนะคะ
พี่คะ
พี่ใช้มือถือ G-Net อยู่หรือเปล่าคะ
ค่ะใช่
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่วนิดาหมื่นอักษรค่ะ
พี่ใช้ G-Net รุ่นไหนคะ
G522 ค่ะ
แล้วพี่ใช้แล้วดียังไงคะ
ก็ดีอะค่ะ ดูทีวีก็ชัดค่ะ
เทคโนโลยีของทาง G-Net นะคะ เป็น2ซิม real time ค่ะ Standby เบอร์พร้อมกัน 2 เบอร์ค่ะ
ค่ะ และยังสามารถเพิ่ม memory card ได้ถึง 8 กิกเลยทีเดียวค่ะ
G-Net ทันสมัยเข้าใจทุกความต้องการจริงๆค่ะ
gift set จากทาง G-Net คือบลูทูธค่ะ
เสื้อค่ะ รวมมูลค่า 2,500 บาทค่ะ
รวมมูลค่า 2,500 บาทค่ะ เย้ ชาวทั่วไทยไปกับ G-Net ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ขับไม่ถือค่ะ อยากจะคุยใช้บลูทูธนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ